เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ของปี 1999 ในตอนที่ครอบครัวฟรีแมนและครอบครัวไบเบิลต้องเผชิญกับความสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้ จากเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อสองสาวน้อย แอชลีย์ ฟรีแมน และลอเรีย ไบเบิล หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในคืนเดียวกับที่บ้านของครอบครัวฟรีแมนถูกไฟไหม้ทำลายโดยที่ไม่มีคำตอบใดๆ ว่าพวกเธอนั้นไปอยู่ที่ไหน และเหตุการณ์นี้กลับกลายเป็นคดีที่ค้างคาและไม่เคยได้รับการคลี่คลายจนถึงวันนี้ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ในวันที่ 30 ธันวาคม ปี 1999 ความโศกเศร้าได้มาเยือนครอบครัวฟรีแมนและครอบครัวไบเบิล อย่างที่พวกเขานั้นไม่เคยคิดฝันมาก่อน ในขณะที่หลายคนทั่วโลกนั้นกำลังเตรียมตัวเข้าสู่ศตวรรษใหม่ ครอบครัวสองครอบครัวนี้กลับต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ไม่อาจจะกู้คืนได้ ความสูญเสียครั้งนั้นคือการหายตัวไปของเด็กหญิงสองคนแอชลีย์ ฟรีแมน และลอเรีย ไบเบิล ในคืนเดียวกันกับที่บ้านของครอบครัวฟรีแมนถูกไฟไหม้ โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรให้พอเป็นเบาะแสเลย ทันทีที่ไฟดับลงในบ้านของฟรีแมน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปสำรวจที่เกิดเหตุ และพบศพของเคที่ฟรีแมน ภรรยาของแดนนี่ ฟรีแมนที่เสียชีวิตในกองเพลิง ส่วนแดนนี่และลูกสาวทั้งสองกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ว่าการสืบสวนในช่วงแรกนั้นจะถูกตั้งข้อสมมติฐานว่าคดีนี้อาจจะเป็นผลมาจากการฆาตกรรมภายในครอบครัว แต่เมื่อพบว่าแดนนี่นั้นก็ถูกยิงเสียชีวิตในระหว่างเหตุการณ์และร่างของเขานั้นก็ไม่ได้ถูกพบในที่เกิดเหตุ จึงกลายเป็นข้อสงสัยใหม่ว่ามีบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ และเป็นเหตุผลให้การสืบสวนต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การหายตัวไปของเด็กหญิงทั้งสองคนเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสงสัยมากมาย แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามค้นหาหลักฐานใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่คำตอบของคดีนี้ แต่จนถึงจุดหนึ่ง การสืบสวนก็ยังคงอยู่ในทางตัน หลายเดือนผ่านไป โดยที่ไม่มีการพัฒนาใดๆในคดีนี้ จนกระทั่งการตั้งสมมติฐานที่ว่าแดนนี่อาจจะเป็นผู้กระทำความผิดด้วยตัวเอง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติม ก็พบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อในทฤษฎีนี้ หนึ่งในการตั้งเรื่องสมมติฐานที่เกิดขึ้นคือ ความเกี่ยวข้องของคดีนี้ กับการค้ายาเสพติดที่แพร่หลายในพื้นที่ ซึ่งได้เปิดเผยชื่อของบุคคลบางคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ฟิลเวล เดวิด เพนนิงตัน และรอนนี่ บูซิก คือ 3 ชื่อที่ถูกระบุขึ้นมา และเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อมูลนี้มาจากหลายๆแหล่ง ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มมองเห็นทิศทางใหม่ในการสืบสวน การค้นพบภาพถ่ายโพลารอยด์ที่แสดงให้เห็นว่าเด็กหญิงทั้งสองในสภาพที่ถูกมัดและทรมาน เป็นหลักฐานที่ทำให้คดีนี้ได้รับความสนใจอีกครั้ง ความกลัวและความขัดแย้งในหมู่พยาน ที่อาจจะกลัวการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่พวกเขารู้จัก ยังคงเป็นอุปสรรคที่ทำให้การสืบสวนนี้ยังคงไม่มีความคืบหน้า พยานหลายคนที่เคยเห็นภาพถ่ายนี้ ต่างก็กังวลถึงผลกระทบ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าว หรือว่ากลัวเรื่องความปลอดภัย ในช่วงหลายปี หลังจากที่ทั้งสองนั้นได้หายตัวไป โลรีนไบเบิลผู้เป็นแม่ของลอเรีย ยังคงไม่ยอมแพ้ในการตามหาลูกสาวของเธอ เธอออกตามหาลูกสาวด้วยตัวเอง ติดตามเบาะแสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถไปตามรัฐต่างๆ หรือการติดต่อกับแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่อาจจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ขณะเดียวกัน เธอยังเปิดเพจ Facebook และปรากฏตัวในสื่อมวลชน เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนนั้นออกมาช่วยเหลือในการสืบสวน แม้ว่าจะมีข่าวลือและความหวังมากมายที่บอกว่าอาจจะมีคนที่รู้คำตอบ หรือว่าเห็นอะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปของเด็กทั้งสอง แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้คำตอบนั้นใกล้เข้ามาเลย การสืบสวนดำเนินไปอย่างช้าๆ และบางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังค้นหาคำตอบในความมืดมิด หรือว่ากำลังต่อสู้เพียงคนเดียวในใจกลางมหาสมุทร ในที่สุด โลรีนตัดสินใจที่จะเปิดเผยเรื่องราวของเธอผ่านสื่อมวลชน และเรียกร้องให้ผู้ที่อาจจะรู้จักกับชายที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้ ออกมาให้ข้อมูล แม้ว่าจะรู้ดีว่าผู้ที่เคยเป็นพยานบางคนอาจจะกลัวและไม่อยากให้ข้อมูล แต่เธอเชื่อว่าความจริงควรถูกเปิดเผยออกมา ในปี 2017 คดีนี้ได้รับการยกระดับขึ้นใหม่ เมื่อเจ้าหน้าที่จากสำนักงานในอำเภอเมืองเครกเคาน์ตี้ได้ค้นพบกล่องเอกสารที่ถูกทิ้งร้างในห้องเก็บเอกสาร ซึ่งประกอบไปด้วยหลักฐานที่ไม่เคยได้รับการตรวจสอบมาก่อน รวมถึงบัตรประกันภัยที่เชื่อมโยงไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระบุตัว3ผู้ต้องสงสัยได้ การสอบสวนที่ยาวนานมาถึงจุดหักเห เมื่อพบว่ารอนนี่บูซิก ฟิลเวล และเดวิดเพงนินตัน เป็นผู้ที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเด็กทั้งสอง และจากหลักฐานที่ถูกเปิดเผยออกมา ภาพถ่ายโพลารอยด์ของเด็กหญิงทั้งสอง ในสภาพที่ถูกทรมาน เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ต้องสงสัยทั้งสามได้รับการจับตาดูเป็นพิเศษ แต่เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม บูซิกกลับเสนอข้อตกลงให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อแลกกับการเผยที่ซ่อนของศพของเด็กทั้งสอง เขาพูดถึงการที่เด็กหญิงทั้งสองถูกจับไปขัง และทรมานในบ้านของฟิลเวล และสุดท้ายก็ถูกสังหารในที่สุด เมื่อพวกเขาพยายามหนีไป พวกเขาถูกจับได้ และถูกนำไปทิ้งที่เหมืองร้าง ในขณะที่ตำรวจทำการค้นหาในเหมืองร้าง แต่พวกเขาก็ไม่ได้พบศพของเด็กหญิงทั้งสอง บูซิกยังคงยืนยันว่าเพื่อนร่วมแก๊งของเขาได้ย้ายร่างนั้นไปที่อื่น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้การค้นหานั้นไม่ประสบผลสำเร็จ แม้ว่าครอบครัวไบเบิลจะพยายามทุกวิถีทางในการค้นหาคำตอบ แต่ก็ยังไม่สามารถพบร่างของเด็กสาวทั้งสองได้ เมื่อถึงจุดนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าความยุติธรรมไม่ได้รับการบังคับใช้ตามที่ควรจะเป็น บูซิกถูกตัดสินจำคุกเพียง 10 ปี ในข้อหาผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่อเหตุฆาตกรรม และได้รับการปล่อยตัวในเวลาเพียง 38 เดือนหลังจากการรับโทษ อย่างไรก็ตาม โลรีนไบเบิลไม่ยอมให้เหตุการณ์นี้ถูกลืมไป เธอได้ยื่นเสนอกฎหมายลอเรียและแอชลีย์ซึ่งเป็นกฎหมายที่มุ่งเป้าไปที่การเปลี่ยนแปลงกฎหมาย ที่ทำให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในการฆาตกรรมนั้น ต้องรับโทษอย่างน้อย 85% ของโทษก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัว นอกจากนี้ โลรีนยังได้จัดตั้งทุนการศึกษาลอเรียและแอชลีย์เพื่อช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนของเธอ ในการตามหาความฝันและสร้างโอกาสที่ดีในชีวิตให้กับพวกเขา ซึ่งทำให้แม้แต่ในช่วงเวลาที่เธอสูญเสียลูกสาวไปนั้น เธอก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงความเจ็บปวดนั้น ให้กลายเป็นพลังงานในการช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป โลรีนกล่าวเสมอว่า แม้จะไม่สามารถรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอได้ แต่เธอยังคงมั่นใจว่าลอเรียและแอชลีย์นั้นคงต้องการให้ผู้คนมองพวกเธอไม่เพียงแค่เป็นเหยื่อความรุนแรง และการกระทำที่โหดร้าย แต่พวกเธอยังเป็นเด็กสาวที่มีความฝันและชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ลอเรียเคยฝันว่าจะเป็นช่างทำผม ฉันเห็นภาพของเธอในบ้านเก่ากับสามีและลูกๆที่วิ่งเล่นรอบๆบ้าน โลรีนกล่าวเสมอว่าแอชลีย์รักการล่าสัตว์ เธอเคยคิดว่าเธอน่าจะได้พาลูกสาวของเธอนั้นมาฝึกการล่าสัตว์ครั้งแรกด้วยตัวเอง และในที่สุดด้วยการทำงานหนักและไม่ยอมแพ้ โลรีนจึงสามารถสร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ให้กับลูกสาวของเธอ แม้จะไม่มีวันพบร่างของพวกเธอก็ตาม แต่เธอก็ยังคงรักษาความทรงจำที่ดีของลูกสาวไว้ และให้ความหวังแก่เด็กๆคนอื่นๆ ว่าพวกเขาสามารถมีชีวิตที่ดีได้เช่นกัน สิ่งที่ลูกสาวของฉันเคยฝันว่าจะทำ คือสิ่งที่ฉันจะทำให้มันเป็นจริงผ่านชีวิตของเด็กๆเหล่านี้ โลรินกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ และความรักที่ไม่มีวันจบลงกับลูกสาวของเธอ เรื่องราวของไอล่าเรโนสเป็นคดีที่สะเทือนใจและเต็มไปด้วยปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบแม้เวลาจะผ่านไปเกือบ 14 ปีแล้ว เป็นเรื่องราวที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดของครอบครัวและความพยายามของตำรวจในการหาคำตอบ ถึงแม้จะมีการค้นหาหลักฐานและการสอบสวนหลายครั้งแต่คดีนี้ ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ทำให้หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงตัวน้อยที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยในวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2011 มาทำความรู้จักกับเรื่องราวของไอล่าเรโนกันฮะ ในคืนวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2011 ที่บ้านในเมืองวอเตอร์วิลล์ รัฐเมน ไอล่าเรโนส เด็กหญิงวัย 20 เดือน ใช้เวลาคืนสุดท้ายในบ้านของพ่อ จัสติน ไดไพโตร และครอบครัวของเขา ซึ่งประกอบไปด้วยแฟนสาวของพ่อและพี่สาวของพ่อ ท่ามกลางการสอบถามจากตำรวจ ข่าวการหายตัวไปของไอล่าเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากในสื่อทั่วประเทศ โดยพ่อของเธอบอกว่าเขาได้นำไอล่าไปนอนตามปกติในคืนวันนั้น แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ไอล่าก็หายตัวไปจากห้องนอนของเธอ การหายตัวไปของไอล่าในครั้งนี้ เริ่มเป็นปริศนาที่ยากที่จะคลี่คลาย ชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 16 ธันวาคม ตำรวจเร่งดำเนินการค้นหาเด็กหญิงในพื้นที่รอบๆบ้าน รวมถึงค้นหาบริเวณใกล้เคียง และแม้ว่าจะมีการค้นหาจากเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน แต่ก็ยังไม่พบหลักฐานใดๆ ที่ชี้ไปที่ตำแหน่งของไอล่า สิ่งที่ทำให้คดีนี้ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นไปอีก คือการที่พ่อของเธอ จัสติน บอกว่าไอล่านั้นถูกลักพาตัวไปจากห้องนอนในคืนนั้น โดยไม่มีร่องรอยการบุกเข้าบ้านหรือว่าการต่อสู้ใดๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น แต่หลักฐานที่ตำรวจพบภายในบ้านนั้น กลับไม่สนับสนุนคำกล่าวของเขา แทนที่ตำรวจจะพบเบาะแสของการลักพาตัว แต่สิ่งที่พวกเขาพบนั้นกลับเป็นเลือดที่ถูกพบในห้องใต้ดินของบ้าน ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเลือดของไอล่า แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ในทันที เมื่อหลักฐานนี้ปรากฏออกมา ความสงสัยเกี่ยวกับพ่อของไอล่าก็เริ่มมากขึ้น เพราะตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเลือดของเด็กหญิงถึงถูกพบในบ้าน แต่ก็ยังไม่มีการอธิบายที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในคืนนั้น ตำรวจจึงพยายามสอบถามทุกคนที่เกี่ยวข้องในบ้านในวันนั้น ทั้งแฟนสาวของจัสตินและพี่สาวของเขาอลิเซีย แต่ทุกคนต่างปฏิเสธว่าไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ในระหว่างการสอบสวนและการค้นหาอย่างต่อเนื่อง ทริสตา เรโนลส์แม่ของไอล่าเริ่มสงสัยเกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกสาวเธอ เธอร่วมกับครอบครัวของเธอเดินหน้าต่อไปในการค้นหาคำตอบ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเริ่มแสดงความกังวลว่าไอล่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม แต่ทริสตายังยืนยันที่จะหาความจริงให้ได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายเดือน และกลายเป็นหลายปีแล้วก็ตาม ในปี 2013 หลังจากการสอบสวนโดยละเอียด การค้นหาที่ไม่ประสบความสำเร็จ และการที่คดีนี้ไม่ได้ก้าวหน้าไปอย่างที่ควรจะเป็น ตำรวจเมนก็ประกาศว่าเป็นไปได้ที่ไอล่านั้นจะไม่ถูกพบในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ แต่ยังคงไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคำกล่าวของจัสตินที่ว่าไอล่าถูกลักพาตัวไปนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ในปี 2017 ผู้พิพากษาในรัฐเมนตัดสินใจให้ไอล่าเรโนลส์ถูกประกาศให้เสียชีวิตทางกฎหมาย โดยระบุว่าเธอนั้นได้เสียชีวิตในช่วงเวลาราวๆวันที่ 17 ธันวาคมของปี 2011 การตัดสินคดีนี้เปิดโอกาสให้ทริสตาเรโนลส์ฟ้องร้องเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมสำหรับการหายตัวไปของลูกสาวเธอ โดยมุ่งเป้าไปที่จัสตินในฐานะผู้ต้องสงสัยหลักในการกระทำผิดที่ทำให้ไอล่านั้นได้หายตัวไป ทริสตาเองก็ได้ฟ้องร้องจัสตินโดยใช้การฟ้องร้องทางแพ่งเพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบจากเขา และหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอล่าในคืนนั้น โดยเธอเชื่อว่าจัสตินและครอบครัวของเขานั้นน่าจะมีข้อมูลสำคัญที่สามารถช่วยคลี่คลายปริศนานี้ได้ แต่การฟ้องร้องกลับไม่ได้ผลอะไรเลย เพราะจัสตินนั้นได้หายตัวไปและไม่สามารถติดต่อได้ แต่แม้ว่าจะไม่มีการพบหลักฐานที่ชัดเจน และการฟ้องร้องทางแพ่งยังคงเดินหน้าอยู่ ทริสตาเรโนสก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอได้กล่าวว่า เธอจะยืนหยัดต่อสู้และพูดถึงไอล่าเพื่อให้เรื่องราวของลูกสาวเธอนั้นไม่ถูกลืมเลือน และเชื่อว่าเมื่อมีคนรู้ความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะสามารถนำไปสู่ความยุติธรรมที่เธอคาดหวังเอาไว้ได้ หลังจากเวลาผ่านไปกว่า 10 ปี คดีการหายตัวไปของไอล่าเรโนลส์ยังคงเป็นที่กล่าวถึงในสื่อและในสังคม ความหวังที่ว่าเด็กหญิงคนนี้จะได้รับการช่วยเหลือให้กลับคืนสู่อ้อมอกของแม่ในสภาพที่มีชีวิตอยู่นั้นมันจะเลือนหายไปในทุกที แต่คำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในใจของทุกคนที่ติดตามคดีนี้ แม้ว่าจะยังไม่มีคำตอบว่าไอล่าจะไปอยู่ที่ไหน และเธอเสียชีวิตหรือไม่และอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปคือไอล่าเรโนลส์จะไม่มีวันถูกลืมเลือน และเรื่องราวของเธอจะยังคงเป็นอิทธิพลในความคิดของผู้คนที่ยังคงหวังว่าเธอนั้นจะได้รับความยุติธรรมในที่สุด และก็จบลงไปแล้วนะครับ กับ 2 คดีการหายตัวไปจากบ้านตัวเอง ที่ยังคงเป็นปริศนาและทำให้โลกสงสัยมาจนถึงตอนนี้ เพื่อนๆฟังจบแล้ว มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะครับ ขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ